Matichon Podcast.
MatichonPodcast โฟกัสโลกรอบสัปดาห์ ทรัมป์ทำหมัน USAID กระทบประชาชนสะเทือนโลก หนึ่งในสิ่งแรกหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐทำในวันเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา คือลงนามคำสั่งระงับความช่วยเหลือต่างชาติเกือบทั้งหมดของสหรัฐเป็นเวลา 90 วัน และพุ่งเป้าปิดสำนักงานเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐ หรือ USAID ที่คอยให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในแอฟริกา ยุโรป และเอเชีย โดยทรัมป์ให้เหตุผลว่า USAID เป็นองค์กรที่ไร้ความสามารถและทุจริต ขณะที่ทรัมป์หันไปมุ่งให้ความสำคัญกับปัญหาภายในประเทศสหรัฐ การทำให้พรมแดนสหรัฐมีความเข้มแข็งจากผู้อพยพผิดกฎหมายและยาเสพติด รวมถึงการทำสงครามการค้า แต่ความพยายามของทรัมป์ในการปิดโครงการ USAID ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศต่างๆทั่วโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ USAID เป็นองค์กรอิสระที่ถูกก่อตั้งขึ้นในปีค.ศ. 1961 โดยอดีตประธานาธิบดีจอห์น เอฟ. เคนเนดี เพื่อต่อต้านอิทธิพลของสหภาพโซเวียตในประเทศที่กำลังพัฒนา ด้วยการมอบความช่วยเหลือแก่ประเทศต่างๆ USAID มีสำนักงานอยู่ในกว่า 60 ประเทศทั่วโลก ซึ่งดูแลโครงการความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม อาทิ โครงการให้ความช่วยเหลือด้านการแพทย์ เช่น การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอ ช่วยเหลือผู้ป่วยโรค HIV ในแอฟริกา อย่างไรก็ตาม ประธานาธิบดีทรัมป์และนายอีลอน มัสก์ มหาเศรษฐีชาวสหรัฐ ผู้ดำรงตำแหน่งผู้นำกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาล ต้องการที่จะลดขนาดรัฐบาลสหรัฐ โดยทรัมป์วิจารณ์มาโดยตลอดว่า สหรัฐใช้เงินไปกับประเทศต่างๆมากเกินไป ซึ่งสิ้นเปลืองภาษีชาวอเมริกัน ซึ่งสิ่งที่ทรัมป์พูดก็มีมูล เพราะสหรัฐใช้งบประมาณไปกับการให้ความช่วยเหลือต่างประเทศในปี 2023 มากถึง 68,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 2.3 ล้านล้านบาท โดยในจำนวนดังกล่าวราว 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 1.35 ล้านล้านบาท เป็นงบประมาณของ USAID หรือคิดเป็น 0.6% ของงบประมาณรัฐบาลต่อปีทั้งหมด ทำให้สหรัฐกลายเป็นประเทศที่ใช้งบประมาณเพื่อการพัฒนาต่างชาติมากที่สุดในโลก ทำเนียบขาวยังได้เปิดเผยรายชื่อโครงการของ USAID ที่มองว่าสิ้นเปลือง เช่น งบประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์ให้แก่กลุ่ม LGBTQ ในประเทศเซอร์เบีย งบประมาณ 2.5 ล้านดอลลาร์ให้แก่โครงการรถยนต์ไฟฟ้าในเวียดนาม และ 6 ล้านดอลลาร์ให้แก่ภาคการท่องเที่ยวของอียิปต์ ประธานาธิบดีทรัมป์ได้มีคำสั่งให้ปิดสำนักงานในต่างประเทศทั้งหมดของ USAID รวมถึงสำนักงานใหญ่ในกรุงวอชิงตันดีซี และสั่งพักงานเจ้าหน้าที่ USAID จากเกือบทั้งหมดราว 10,000 คนทั่วโลก เหลือเพียงประมาณ 600 คนเท่านั้น ปัญหาที่เกิดขึ้น คือหลายโครงการความช่วยเหลือจากสหรัฐที่มีความสำคัญในต่างประเทศ กลับได้รับผลกระทบจากความพยายามของทรัมป์ในการปิดหน่วยงาน USAID เช่นกัน นายเท็ดรอส อัดฮานอม กริบิเยซุส ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลก ได้เรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐของทรัมป์พิจารณาเรื่องการกลับมาให้งบสนับสนุนโครงการความช่วยเหลือต่างๆ จนกว่าจะหาแนวทางแก้ปัญหาให้กับโครงการเหล่านี้ได้ เพราะการแช่แข็งงบประมาณด้านความช่วยเหลือของรัฐบาลทรัมป์กำลังส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสาธารณสุขโลก บริการต่างๆ เช่น การรักษาโรค HIV ได้รับผลกระทบแล้วใน 50 ประเทศ คลินิกต่างๆ ต้องปิดตัว และเจ้าหน้าที่การแพทย์ถูกสั่งพักงานจำนวนมาก ขณะที่โครงการเกี่ยวกับโรคโปลิโอ ฝีดาษวานรหรือ Mpox และไข้หวัดนกก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน นายเท็ดลอสกล่าวอีกว่าการตัดสินใจของทรัมป์เกี่ยวกับหน่วยงาน USAID ยังกระทบต่อความร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องปัญหาสาธารณสุขโลก ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขโลกได้ออกมาเตือนถึงความเสี่ยงที่เชื้อโรคจะแพร่กระจายและอาจเกิดความล่าช้าในการพัฒนาวัคซีนและการรักษาโรค เจ้าหน้าที่อาวุโสขององค์การสหประชาชาติหรือ UN ประจำประเทศคองโกในทวีปแอฟริกาเปิดเผยว่า แผนระงับความช่วยเหลือต่างชาติของสหรัฐได้ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อโครงการด้านมนุษยธรรมในคองโก เพราะความช่วยเหลือจากต่างประเทศที่คองโกได้รับนั้น 70% มาจากสหรัฐอเมริกา คองโกกำลังเผชิญกับการพลัดถิ่นของประชาชนจำนวนมากจากการปะทะกันระหว่างกองทัพคองโกและกลุ่มกบฏ M23 ที่ยิ่งทำให้วิกฤตด้านมนุษยธรรมในประเทศเลวร้ายลง เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวเล่าว่าที่คองโกมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดการแพร่ระบาดของอหิวาตกโรคและ Mpox ขณะที่ความไม่สงบในประเทศยิ่งทำให้จำนวนประชากรที่ต้องการอาหารเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากราคาอาหารพุ่งสูงขึ้น การระงับความช่วยเหลือต่างประเทศของสหรัฐ จึงยิ่งทำให้โครงการและหน่วยงานต่างๆแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ยากยิ่งขึ้น อีกประเทศที่พึ่งพาความช่วยเหลือจาก USAID เป็นจำนวนมาก คือโซมาเลีย ที่งบประมาณของ USAID จำนวน 369 ล้านดอลลาร์ในปี 2021 ถูกใช้ไปกับโครงการด้านสุขาภิบาล และโครงการให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินด้านโภชนาการ แต่หลังจากที่ทรัมป์สั่งระงับความช่วยเหลือต่างประเทศ ก็ทำให้ค่ายผู้พลัดถิ่นขนาดใหญ่ในโซมาเลีย ไม่สามารถช่วยเหลือเด็กที่ขาดสารอาหาร และไม่สามารถดูแลเรื่องการเงิน ยารักษาโรค และการคุ้มครองผู้หญิงที่เผชิญกับความรุนแรงบนฐานของเพศสภาพได้ และกระทบกับการทำงานขององค์การนอกภาครัฐหรือ NGO เกือบทั้งหมดในโซมาเลีย นโยบายเรื่อง USAID ของทรัมป์ยังกระทบต่อองค์กรที่ช่วยเหลือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการถูกหลอกลวงไปทำงานเป็นมิจฉาชีพออนไลน์ หรือ online scam ในประเทศกัมพูชา ทำให้หน่วยงานดังกล่าวอาจต้องปล่อยตัวเหยื่อบางคนที่ได้รับการช่วยเหลือ และหยุดรับเหยื่อคนอื่นๆให้เข้ามาอยู่ในการดูแล เนื่องจากไม่มีงบประมาณสนับสนุน ที่นอกจากนั้นแล้วยังกระทบต่อโครงการต่างๆ ที่มุ่งให้ความสำคัญกับการป้องกันการค้ามนุษย์ มีนาเจียง ผู้ก่อตั้ง Humanity Research Consultancy ที่ทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับแหล่งมิจฉาชีพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้ความเห็นว่า ผลกระทบจากการแช่แข็งงบประมาณของ USAID ได้ขยายวงไปมากกว่าแค่เรื่องการค้ามนุษย์ แต่ยังทำให้เครือข่ายอาชญากรมีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น ทำให้อาชญากรสามารถขยายปฏิบัติการของตัวเองออกไปได้กว้างขึ้น แม้ว่ากระทรวงต่างประเทศสหรัฐจะออกประกาศว่า โครงการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจะได้รับการยกเว้นจากคำสั่งระงับความช่วยเหลือต่างชาติ อาทิ โครงการช่วยเหลือเรื่องยารักษาโรค อาหาร ที่พักพิง และความช่วยเหลือที่จำเป็นจะได้รับการยกเว้น แต่โครงการเหล่านี้ก็ยังคงได้รับผลกระทบจากการสั่งพักงานและปลดพนักงานจำนวนมาก รวมถึงทำให้เกิดความสับสนว่าความช่วยเหลือใดบ้างที่ยังได้รับอนุญาตให้ดำเนินต่อไป เพราะเจ้าหน้าที่บางคนบอกว่าประกาศของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐไม่มีความชัดเจนแต่อย่างใด เพราะยังไม่มีความชัดเจนว่าการยกเว้นดังกล่าวจะครอบคลุมถึงค่าจ้างของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานหรือไม่ ด้านผู้เชี่ยวชาญบางคนให้ความเห็นว่านโยบายของทรัมป์ที่จะยุบองค์กร USAID อาจเหมือนเป็นการมอบของขวัญชิ้นงามให้กับประเทศจีน ที่ทรัมป์มองว่าเป็นภัยคุกคามใหญ่ที่สุด เพราะจีนจะเข้ามาแทนที่สหรัฐในการให้ความช่วยเหลือประเทศต่างๆ และขยายอิทธิพลของตัวเองออกไปจากการเป็นพันธมิตรที่พึ่งพาได้ต่างจากสหรัฐที่ดูเหมือนจะละทิ้งประเทศอื่นๆอย่างไม่มีเยื่อใย ยิ่งกระชับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับประเทศโลกใต้ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หากเรามองในมุมของทรัมป์และชาวอเมริกัน เราอาจเห็นด้วยกับความคิดของเขาว่า เรื่องอะไรต้องไปช่วยประเทศคนอื่นในขณะที่ประเทศตัวเองกำลังเต็มไปด้วยปัญหา แต่หากมองในมุมของประเทศอื่นๆแล้ว อาจรู้สึกถึงความถูกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวอย่างไม่ทันตั้งตัว คงต้องจับตาดูต่อไปว่าประเทศต่างๆจะแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไร และการเดิมพันครั้งใหญ่ของทรัมป์จะทำให้สหรัฐปลอดภัยขึ้น เข้มแข็งขึ้น และเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นอย่างที่มุ่งหวังหรือไม่
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ